ดิฉันคิดว่าการสื่อสารแบบนี้ทำให้เกิดผลลบกับทั้งสองประเทศ ข้อความที่กัมพูชาได้โพสต์เนี่ยเราต้องคำนึงถึงประโยชน์ของพี่น้องประชาชนทั้งไทยและกัมพูชาด้วย เราต้องมีกรอบความเข้าใจร่วมกัน เพื่อที่จะให้เป็นไปตามกลไกของระหว่างประเทศนะคะ แน่นอนว่าการคุยกันหลังไมค์มีแน่นอนนะคะในการตกลงกันก่อนว่าอะไรยังไง แต่สิ่งที่สื่อสารออกมาทางโซเชียลที่นอกกรอบ แล้วก็เป็นการสื่อสารที่ไม่ professional ที่ออกมาอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็ทำให้เกิดความวุ่นวายนะคะในการจัดการดิฉันขอย้ำอีกครั้งว่ารัฐบาลกับกองทัพไม่มีปัญหากันนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกัน support กองทัพและรัฐบาลให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เพราะวันนี้เราไม่ได้ต่อสู้กันเอง เรารักษาอธิปไตยของเราไว้ เราพูดใน message ที่มันตรง เราพูดใน message ที่มันสามารถรู้ได้ว่าประเทศไทยเป็นปึกแผ่นค่ะ แล้วเราก็จะไม่ได้ยอมให้ใครมากลั่นแกล้ง ให้ใครมาใส่ร้าย ให้ใครมาขู่ เราก็เป็นประเทศที่มีศักดิ์ศรีเช่นกัน เราก็เป็นประเทศที่แข็งแรงเช่นกัน เพราะฉะนั้นจุดนี้เองค่ะ ที่จะทำให้เราทุกคนรู้ว่า วันนี้ถ้าไม่เคารพกฎกติกา ก็จะไม่ถูกยอมรับโดยทั่วโลกค่ะ ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็ขอสรุปที่ประชุมกันเมื่อกี้ค่ะ เรื่องแรกนะคะ ก็มีการคุยกันในเรื่องของ JBC ที่ประชุมผ่านไปนะคะ ที่ 14-15 ที่ผ่านมานะคะ ก็ถือว่าเป็นผลสำเร็จนะคะ ที่ได้มีความคุยกัน แล้วก็มีการยอมรับกรอบในการประชุม JBC ค่ะ แล้วก็รายละเอียดก็อย่างที่กระทรวงต่างประเทศได้แถลงไปแล้วนะคะ เรื่องที่2เองเนี่ยก็เป็นเรื่องของการที่ว่าเรามีการคุยกันทุกระดับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระดับหน้างานจนมาถึงระดับของนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็คุยกันติดต่อสื่อสารอย่างต่อเนื่องนะคะ วันนี้เองที่เราประชุมค่ะ มีในเรื่องของการตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจนะคะ เพื่อตามสถานการณ์นะคะ ก็เป็นทีมไทยแลนด์ของเรานี่แหละค่ะ แล้วก็ต่อจากนี้นะคะ ก็จะให้ท่านรัฐมนตรีช่วยกลาโหมนะคะ เป็นคนนำทีมในการมอนิเตอร์ข้อมูลข่าวสารทั้งหมดนะคะ แล้วก็ดำเนินการต่างๆค่ะ แล้วก็ในเรื่องของ ICJ นะคะ ในเรื่องของศาลโลกนะคะ เราก็ประเทศไทยก็คือไม่ยอมรับนะคะ ในเรื่องของศาลโลกนะคะ แต่ว่าก็ตอนนี้เองค่ะ เรามีการตั้งทีมทำงานเช่นกันว่าเราจะปกป้องแล้วก็ตั้งรับอย่างไรนะคะ แล้วก็หาในเรื่องข้อมูลต่างๆเนี่ยว่าเราจะสามารถปกป้องประเทศของเราอย่างไร หรือว่าตอบโต้อะไรยังไงบ้างเนี่ย เราจะต้องมีกรอบในการทำงานนี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยค่ะ เราก็ศึกษาในเรื่องของกฎหมาย แล้วก็ประวัติความเป็นมาทุกอย่างนะคะ ก็มีข้อมูลไว้ครบหมดแล้วค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ความคืบหน้าของการประชุมกันในวันนี้ค่ะก็จริงๆแล้วนะคะ ในเรื่องของการปิดด่านนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ปิดด่าน เรากำหนดเวลาการเปิดปิด ซึ่งเปลี่ยนไปจากเดิมเมื่อมีการปะทะกันเกิดขึ้นนะคะ จริงแล้วเนี่ยทางประเทศไทยเองเนี่ยได้ทราบจากเพจกลาโหมของทางกัมพูชานะคะ คือเรามีการตกลงกันแล้วนะคะ คุยกันแล้ว หลังจากการคุยกันว่าจะมีการปรับกำลังใดๆก็ตามเนี่ย เราก็มีการที่ประชุมสมชในวันนั้นก็มีการมอบอำนาจให้เรียบร้อยว่าทางกองทัพเนี่ยได้ให้ดูได้เลยว่าสถานการณ์ข้างหน้าเป็นอย่างไร เพื่อจะได้ปรับให้เข้ากับสถานการณ์นะคะพอเราคุยกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางเพจของกลาโหมของกัมพูชาได้ออกมาบอกว่าจะไม่มีการปรับกำลังนะคะเราก็เลยกำหนดเวลาในเรื่องของการเปิดปิดด่านพอกำหนดในเรื่องของเวลาแล้วเนี่ยทางกัมพูชาก็กำหนดเวลาเช่นกันนะคะต่างคนต่างกำหนดเวลาแล้วตอนนี้เองเนี่ยดิฉันก็อยากจะแจ้งหนึ่งว่าเรามีการคุยกันที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ของดิฉันได้คุยกับนายกกัมพูชาครั้งแรกเนี่ยน่าจะเป็นนะคะได้คุยตั้งแต่พฤษภา ก็คุยกันมีการตกลงร่วมกันความเห็นร่วมกันคือว่าเราต้องการสันติภาพให้เกิดขึ้นระหว่างสองประเทศไม่ต้องการความขัดแย้งต้องการจะรักษาชีวิตของพี่น้องประชาชนทั้งสองประเทศนะคะไม่มีการเสียเลือดเนื้อของทางทหารด้วยนะคะอันนี้คือสิ่งที่เห็นตรงกันนะคะก็คุยกันมาเรื่อยๆค่ะแล้วก็ดิฉันก็พยายามจะคุยอยู่ในกรอบของทวิภาคีนะคะนั่นคือกรอบการคุยระหว่างประเทศที่ทุกประเทศเนี่ยเมื่อมีการติดต่อสื่อสารกันเนี่ยเราต้องมีกรอบความเข้าใจร่วมกันเพื่อที่จะให้เป็นไปตามกลไกของระหว่างประเทศนะคะแน่นอนว่าการคุยกันหลังไมค์มีแน่นอนนะคะในการตกลงกันก่อนว่าอะไรยังไงแต่สิ่งที่สื่อสารออกมาทางโซเชียลที่นอกกรอบแล้วก็เป็นการสื่อสารที่ไม่ professional ที่ออกมาอยู่เรื่อยๆนะคะก็ทำให้เกิดความวุ่นวายนะคะในการจัดการทั้งสิ่งที่คุยกันหลังไมค์และสิ่งที่คุยกันแบบ Official แบบเป็นทางการนะคะการสื่อสารแบบนี้ทำให้เกิดผลลบกับทั้งสองประเทศข้อความที่กัมพูชาได้โพสต์เนี่ย เราต้องคำนึงถึงประโยชน์ของพี่น้องประชาชนทั้งไทยและกัมพูชาด้วยนะคะการที่จะประกาศเรื่องการปิดด่าน เลยหรือใดๆเนี่ย เป็นการที่เกิดผลกระทบต่อ ประชาชนไทยและประชาชนกัมพูชาทั้งสองประเทศนะคะเรามีความห่วงใยอยู่แล้วค่ะทั้งเรื่องว่าการค้าขายตรงนั้นที่เกิดขึ้นการส่งผลไม้ผักถ้ามีการปิดด่านทั้งหมดนะคะมันกระทบแน่นอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงไม่มีการปิดด่านเราปรับเวลา ในการเข้าออก ของคนและสินค้านะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและ ดิฉันเองเนี่ยได้แจ้งทางกัมพูชาอยู่แล้วว่าดิฉันจะมีการประชุมในวันนี้ก่อนนะคะเพื่อที่จะรายงานผลว่าเราจะดำเนินการยังไงต่อไปซึ่งดิฉันเองตอนนี้ได้ส่งข้อความนะคะถึงท่านนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาว่าเสนอให้มีการจัดประชุมของ RBC เกิดขึ้นนั่นก็คือการประชุมระดับของกองทัพนะคะของทั้งสองประเทศให้คุยกันว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อเห็นข้อความที่โพสต์ใน Facebook นะคะอันนั้นก็อย่างที่บอกค่ะเป็นการสื่อสารที่ไม่อยู่ในกรอบนะคะ ที่ประชุม JBC เนี่ยเราประชุมด้วยกันทั้งคู่ ถือว่าเป็นผลสำเร็จในการคุยก็คือว่าเรายอมรับกรอบนี้คือกรอบของ JBC นะคะนั่นคือการประชุมกันแล้วก็บอกว่าเราต้องการสันติภาพร่วมกันทำอย่างไรได้บ้างที่จะเกิดขึ้นนะคะในเรื่องของ JBC คิดว่าไม่ใช่ปัญหาคิดว่าตรงนั้นไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าที่คุยเรื่องที่กระทรวงต่างประเทศได้แถลงออกมาเนี่ยในเนื้อความหรือทุกอย่างเนี่ยเราได้ชี้แจงแล้วนะคะไม่ได้ติดขัดว่าพลิกล็อกหรืออะไรทั้งสิ้นใน JBC นะคะ การที่ สื่อสารแบบนี้เนี่ย ไม่ได้เกิดผลดีกับทั้งสองประเทศฉันบอกแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยการปล่อยข่าวหรืออะไรก็ตามเนี่ยอย่างข่าวหลายๆข่าวหลายๆช็อตที่ออกมาเนี่ยก็เคยได้มีการตกลงกันอยู่แล้วว่าอย่าเพิ่งอันนี้อย่าเพิ่งปล่อยข่าวนะเพราะว่าเราต้องคุยกันก่อนว่าเอาอย่างไรเพราะว่าคนหน้างานกับคนที่รับฟังข่าวสารเนี่ยคนละคนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำอะไรตัดสินใจอะไรหรือสัมภาษณ์อะไรออกไปเนี่ยเราต้องเห็นใจคนหน้างานด้วยนะคะที่เกิดขึ้นตรงนั้นเราสู้เลยสู้เลยอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องดูคนหน้างานด้วยว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างตัวดิฉันเองที่อยู่ในสายของคอมมานด์เองเนี่ยก็ต้องคอยอัปเดตตลอดเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นณตอนนั้นมีอะไรขึ้นบ้างนะและอีกอย่างนึงเนี่ยการที่เรากำหนดเวลาปิดเปิดด่านใหม่ในตอนแรกเนี่ยเป็นเพราะว่ามีอาวุธไกลออกมามีอาวุธหนักที่ออกมาเริ่มเยอะขึ้นแน่นอนค่ะเราต้องกำหนดเวลาเปิดปิดด่านเพราะประชาชนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยมากมายทั้งสองประเทศนะคะไม่ใช่ของแค่ของเราของเขาก็มีการที่เอาอาวุธใหญ่ออกมาแบบนั้นเนี่ยถ้าเราไม่กำหนดเวลาเปิดปิดเลยแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยความเสียหายมากมายนะคะเราถึงได้กำหนดการเปิดปิดด่านเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราไม่กำหนดอยู่แล้วนะคะมันเพราะว่ามันไม่มีเรื่องอะไรแต่พอเห็นอาวุธที่ครบมันเป็นอาวุธของระยะไกลด้วย ซึ่งอันนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ต้องทำ อันนี้ถูกจารึกเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะไม่ว่าจะเป็นประชุมของ JBC เองและหรือสิ่งที่ดิฉันได้เสนอไปตอนนี้นี่ว่าขอประชุมระดับของ RBC ด้วยนะคะจะ GBC หรือ RBC ก็ได้ที่เราสามารถคุยกันแบบเป็นจารึกเพราะว่ามันไม่ใช่เกิดขึ้นแค่ว่าอ๋อเราคุยกันแยกย้ายสิ่งที่เราประชุมทั้งหมดนี้มันถูกจารึกเป็นลายลักษณ์อักษรซึ่งทั่วโลกสามารถรับรู้ได้ว่าเราตกลงอะไรกันบ้างนะคะวันนี้เนี่ยของกระทรวงต่างประเทศเองเนี่ยมีการเรียกประชุมทูตทั้งหมดนะคะให้ทุกประเทศได้รับทราบว่าทูตคือทูตต่างประเทศทั้งหมดที่มาอยู่ในไทยนะคะ เดี๋ยวจะเชิญมาประชุมบ่ายนี้ทางรัฐมนตรีต่างประเทศเป็นคนจัดนะคะและจริงๆแล้วเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศเองได้คุยกับทูตของกัมพูชาเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือน ตั้งแต่วันที่4มิถุนาแล้วนะคะเรียกมาคุย2คนเชิญมาคุย2คนเนี่ยได้คุยตั้งแต่กำหนดตรงนั้นแล้วว่าเราต้องการอะไรเราจะทำอย่างไรนะคะเรา move มาตลอดแต่สิ่งที่เราอาจจะทำน้อยกว่าเขานั่นคือการสื่อสารออก Public การสื่อสารออกสาธารณะเพราะเราเคารพในการเจรจาระหว่างประเทศเราเคารพกรอบของทวิภาคีเราเคารพเราให้เกียรติทั้งสองประเทศว่าสิ่งที่คุยควรเป็นสิ่งที่เป็นทางการและอยู่ในกรอบของทวิภาคีอันนั้นคือสิ่งที่ทุกประเทศเมื่อมีการติดต่อสื่อสารต้องยึดกรอบของทวิภาคีเป็นสำคัญ นะคะแต่ถ้ามีการสื่อสารที่ไม่ Official เกิดขึ้นตลอดเวลาอย่างมากมายเราก็ต้องบอกจุดยืนของเราเช่นกันว่าเราไม่เคยที่จะยั่วยุหรือพูดเพื่อให้เกิดการประทะใดๆทั้งในประเทศและต่างประเทศ นะคะอย่างที่ฉันบอกว่าคนเสพข่าวเรื่องหนึ่งแต่คนที่อยู่หน้างานอีกเรื่องหนึ่งดิฉันเองเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าอยู่ตรงนี้แล้วเกิดการประทะกันอย่างรุนแรงตรงชายแดนนั่นแปลว่าดิฉันต้องรับรู้อยู่แล้วว่าต้องเกิดอะไรขึ้นถ้าดิฉันจะต้องตกลงในการประทะ มันต้องมีการคุยกับทหารด้วยว่าพร้อมหรือไม่เราอยู่ใน status ไหนเขาอยู่ใน status ไหนไม่ใช่จู่ๆว่าที่จะมีเรื่องหรืออะไรก็สามารถให้ไฟมันติดแบบนี้ได้เลยนะคะอันนี้คือกรอบที่เราทุกคนต้องยึดนะคะแต่ว่าแน่นอนค่ะว่าการปล่อยข่าวหรือปล่อยประโยคอะไรออกมาที่ไม่เป็นทางการนะคะแต่ว่าส่งผลกระทบเนี่ยอันนี้แน่นอนย้ำอีกครั้งค่ะไม่เกิดผลดีกับทั้งสองประเทศ คนไทยประเทศไทยนายกรัฐมนตรีกองทัพที่ประชุมทุกวันนี้เนี่ย เห็นตรงกันนะคะเห็นตรงกันในทุกๆส่วน ทางกองทัพเองเนี่ย คิดเหมือนเราว่าเราต้องปกป้องอธิปไตยของเราไว้ แต่ทำอย่างไรให้ยืด การปะทะการเสียเลือดเนื้อให้ออกไปให้ไม่เกิดขึ้นแต่ยังคงรักษาอธิปไตยของเราไว้อันนี้คือเห็นตรงกันทางรัฐบาลแล้วก็กองทัพใครจะปล่อยข่าวว่าโอ้โหตีกันไม่เคยตีกันนะคะ กองทัพตอนนี้กับรัฐบาล ได้คุยกันทุกเรื่องว่าจะทำยังไงจะ move อย่างไรดิฉันเองให้เกียรติกองทัพแต่กองทัพเสมอเพราะเป็นคนหน้างานและเป็นคนรู้ในเรื่องของอาวุธทุกอย่าง รัฐบาลก็ต้องคุยด้วยว่าจะเอายังไงดิฉันเองคุยหลังไมค์อย่างไรเช็คกับกองทัพทุกครั้ง ว่าเราเดินอย่างไรที่จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศของเรา นี่คือสิ่งที่ทำเสมอกองทัพเองก็เช่นกันจะ move อย่างไรปรึกษากับรัฐบาลเช่นกันว่าอะไรทำได้หรือไม่ได้กรอบของต่างประเทศทำได้หรือไม่ได้อันนี้คือการที่ประเทศเราเป็นแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยดิฉันขอย้ำอีกครั้งว่ารัฐบาลกับกองทัพไม่มีปัญหากันนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกัน support กองทัพและรัฐบาลให้เป็นหนึ่งเดียวกันเพราะวันนี้เราไม่ได้ต่อสู้กันเองเรารักษาอธิปไตยของเราไว้เราพูดใน message ที่มันตรงเราพูดใน message ที่มันสามารถรู้ได้ว่าประเทศไทยเป็นปึกแผ่นค่ะแล้วเราก็จะไม่ได้ยอมให้ใครมากลั่นแกล้งให้ใครมาใส่ร้ายให้ใครมาขู่เราก็เป็นประเทศที่มีศักดิ์ศรีเช่นกันเราก็เป็นประเทศที่แข็งแรงเช่นกันเพราะฉะนั้นจุดนี้เองค่ะที่จะทำให้เราทุกคนรู้ว่า วันนี้ถ้าไม่เคารพกฎกติกาก็จะไม่ถูกยอมรับโดยทั่วโลกค่ะขอบคุณค่ะ